ไฟโกรธที่ดับได้ การปลดปล่อยใจให้เป็นอิสระ ทุกคนคงเคยมีช่วงเวลาที่ความโกรธเข้ามาเยือน ไม่ว่าจะเป็นโกรธเพราะสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปตามที่หวัง หรือโกรธเพราะคำพูดหรือการกระทำของคนอื่น ที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดและคับข้องใจ แต่บางครั้งเราอาจไม่รู้ตัวว่าความโกรธที่เกิดขึ้นนั้น ก็เป็นเหมือนดาบสองคมที่ทำร้ายทั้งตัวเราเองและคนรอบข้าง และที่สำคัญมันอาจทำให้เราเสียโอกาสที่ดีในชีวิตไปอย่างไม่น่าเชื่อ ลองจินตนาการดูสิคะว่าเมื่อคุณโกรธขึ้นมาแล้ว อารมณ์นั้นจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกกำลังหมุนรอบๆตัวคุณ มันทำให้จิตใจของคุณไม่สงบ และสิ่งที่คุณเห็นก็จะถูกบิดเบือนจากอารมณ์นั้น ผ่านทำให้คุณอาจตัดสินใจผิดพลาด หรือพูดสิ่งที่ไม่ควรพูดออกไป จนทำให้ความสัมพันธ์ที่มีค่าถูกทำลายไป แต่สิ่งหนึ่งที่เราลืมคิดบ่อยๆ คือความโกรธที่เราเผชิญนั้นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นภายในใจของเราเอง และหากเรามองมันให้ลึกซึ้ง เราอาจเห็นว่าความโกรธไม่ใช่ศัตรู แต่มันเป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยเราเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง และเติบโตขึ้นได้อย่างลึกซึ้ง ในบทความนี้ เราจะมาพูดถึงความโกรธ และวิธีที่เราจะใช้มันเป็นโอกาสในการพัฒนาจิตใจ ผ่านหลักธรรมและเรื่องราวที่สอดแทรกไปพร้อมๆกัน เราจะได้เห็นว่าความโกรธนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นภาระ แต่สามารถเป็นเครื่องมือในการปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ และทำให้จิตใจของเราเข้มแข็งและสงบมากขึ้นได้ การเรียนรู้ที่จะจัดการกับความโกรธอย่างมีสติ ไม่เพียงแต่ทำให้เราสามารถหลีกเลี่ยงการทำลายสิ่งดีๆในชีวิต แต่ยังทำให้เรากลับมารู้จักตัวเองในมุมมองที่ลึกซึ้ง และมีความสุขที่แท้จริงที่ไม่มีใครสามารถเอาไปจากเราได้ ความโกรธคือเพียงอารมณ์ชั่วคราว เราคงเคยได้ยินคำว่าความโกรธเป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราว บางครั้งเราโกรธเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่ง แต่หากเรามองไปในระยะยาว ความโกรธนี้อาจทำให้เราเสียเวลาหรือพลาดโอกาสดีๆไปมากมาย มีนิทานเรื่องหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่เดินทางไปยังป่าลึกเพื่อเก็บสมุนไพร แต่ระหว่างทางเขาเกิดขัดแย้งกับเพื่อนร่วมทางเกี่ยวกับเส้นทางที่ต้องไป ชายหนุ่มโกรธมากจนตัดสินใจเดินทางไปทางที่เขาคิดว่าเป็นทางที่ถูกต้อง แต่เมื่อเดินไปจนถึงปลายทาง เขากลับพบว่าเขาเดินผิดทางและต้องกลับไปที่เดิม ใช้เวลาและพลังงานมากมาย ในขณะที่เพื่อนของเขาที่เขาเคยโกรธกลับเดินทางไปถึงจุดหมายได้เร็วมากกว่า เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความโกรธมักทำให้เรามองข้ามสิ่งสำคัญไป การควบคุมความโกรธได้ก็เหมือนกับการมองเส้นทางที่ชัดเจนมากขึ้น การปล่อยให้ความโกรธครอบงำจิตใจ จะทำให้เราหลงทาง เสียเวลา และพลังงานไปโดยไม่จำเป็น การปล่อยวางช่วยให้จิตใจเป็นอิสระ การโกรธทำให้เรามีความทุกข์ใจ การปล่อยวางเป็นการปลดปล่อยตัวเองจากการถูกครอบงำโดยอารมณ์เหล่านั้น หลักธรรมของพระพุทธเจ้าสอนให้เราฝึกฝนการปล่อยวาง เพราะการยึดติดกับอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นเวลาโกรธหรือความรู้สึกอื่นๆ จะทำให้เรารู้สึกหนักหน่วงและเป็นทุกข์ มีเรื่องเล่าของพระภิกษุท่านหนึ่งที่เดินทางไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน และได้พบกับชายคนหนึ่งที่มีความโกรธแค้นสะสมมาตลอดชีวิต ชายคนนั้นเล่าให้พระฟังว่าเขาถูกคนในหมู่บ้านทำร้าย และเขาก็โกรธเคืองมาตลอดไม่สามารถปล่อยวางได้ พระภิกษุท่านนั้นบอกกับชายคนนั้นว่า ความโกรธเหมือนกับการถือก้อนหินร้อยๆในมือ หวังว่าผู้อื่นจะได้รับความเจ็บปวด แต่ในความจริงมันกลับทำให้มือของเราเจ็บเอง ชายหนุ่มได้ยินคำนี้ก็เริ่มคิดทบทวนและเริ่มฝึกฝนปล่อยวางความโกรธภายในใจ แม้จะใช้เวลานาน แต่ในที่สุดเขาก็พบกับความสงบและสุขภายในจิตใจของเขา จากเรื่องนี้เราจะเห็นว่าความโกรธเป็นเหมือนสิ่งที่ทำให้เราต้องปล่อยวางให้จิตใจของเราไม่ต้องทุกข์ทนกับมัน การปล่อยวางจะช่วยให้เราหลุดพ้นจากการถูกควบคุมโดยอารมณ์ที่ไม่ดี การเห็นอกเห็นใจผู้อื่น บางครั้งเมื่อเรารู้สึกโกรธ เราลืมนึกถึงมุมมองของผู้อื่นไป การเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ช่วยให้เราผ่อนคลายความโกรธลงได้ มีชายคนหนึ่งที่ได้รับข่าวร้ายจากการสูญเสียคนที่เขารัก เขามีความโกรธมากในใจและไม่สามารถให้อภัยได้ เขาจึงไปขอคำปรึกษาจากพระผู้ใหญ่ พระท่านนั้นกล่าวว่า เมื่อคนหนึ่งจากไป เขาได้เดินทางไปยังสถานที่ที่เขาควรไป แต่เรายังอยู่ที่นี่ ยังมีเวลาที่เราจะใช้ชีวิตและทำสิ่งดีๆ และยังสามารถทำให้เขาภูมิใจในตัวเราได้ ชายคนนั้นได้ฟังแล้วก็เริ่มเข้าใจว่าความโกรธที่เขามีไม่สามารถทำให้สิ่งต่างๆกลับมาเหมือนเดิมได้ แต่สิ่งที่เขาทำได้ก็คือการพัฒนาตัวเองและทำสิ่งดีๆแทน สติช่วยลดความโกรธ การใช้สติในการควบคุมความโกรธนั้นเป็นวิธีที่ดีที่สุด เพราะสติจะช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆอย่างชัดเจนและไม่หลงไปกับอารมณ์ มีพระภิกษุท่านหนึ่งได้เดินทางไปบิณฑบาตในหมู่บ้านที่มีคนโกรธเคืองกันอยู่มาก ในหมู่บ้านนั้นมักจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยครั้ง แต่พระภิกษุท่านนั้นยังคงเดินไปบิณฑบาตอย่างสงบเสงี่ยม แม้จะได้ยินเสียงโกรธจากผู้คนมากมาย พระท่านได้กล่าวว่า เมื่อเรารู้จักสติ เราจะเห็นว่าการตอบสนองด้วยความโกรธนั้นเป็นการบิดเบือนความจริง เพียงแค่เราหยุดฟังและมีสติ เราจะรู้ว่าเหตุการณ์นั้นไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิด ชาวบ้านหลายคนที่ได้ฟังพระภิกษุท่านนั้นก็เริ่มได้ใช้สติในการควบคุมความโกรธได้ การให้อภัยตัวเองและผู้อื่น สุดท้าย ความโกรธที่มาจากภายในมักจะเกิดจากการที่เราไม่สามารถให้อภัยได้ ทั้งตัวเราเองและผู้อื่น การให้อภัยเป็นการปลดปล่อยจิตใจของเราให้เป็นอิสระจากการยึดติดกับความเจ็บปวด มีหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้รับความเจ็บปวดจากการถูกเพื่อนคนหนึ่งทำร้ายจิตใจมานานหลายปี แต่หญิงสาวยังคงเก็บความโกรธนั้นไว้ จนวันหนึ่ง เธอได้ไปฟังธรรมะจากพระภิกษุท่านหนึ่ง พระท่านสอนให้เธอรู้ว่า การให้อภัยไม่ใช่การปลดปล่อยจากคนอื่น แต่คือการปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติด หญิงสาวเริ่มฝึกการให้อภัยตัวเองและผู้อื่น และพบว่าเธอรู้สึกเบาและมีความสุขมากขึ้น ความโกรธอาจจะดูเหมือนเป็นเพียงอารมณ์ชั่วขณะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของมนุษย์ แต่ถ้าเรามองมันจากมุมที่ลึกซึ้ง เราจะเห็นว่าแท้จริงแล้วความโกรธเป็นเหมือนกระจกสะท้อนสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของเราเอง มันเปิดเผยความไม่พอใจ ความคับข้องใจ และบางครั้งก็สะท้อนถึงความเจ็บปวดที่เราเก็บซ่อนไว้ภายใน หรือลึกไปกว่านั้น มันอาจสะท้อนให้เห็นถึงความกลัว ความไม่มั่นคง หรือความรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถควบคุมชีวิตได้ ทุกครั้งที่ความโกรธเข้ามาเยือน เรามักจะรู้สึกว่ามันควบคุมเราได้ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะนั้นทำให้เราลืมไปว่าเราเองก็มีความสามารถในการควบคุมมันได้เช่นกัน หากเราเลือกที่จะไม่ปล่อยให้มันพาเราไปจนหลงทาง ในขณะเดียวกัน ถ้าเรามองความโกรธเป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น เราจะพบว่ามันเป็นโอกาสที่จะเติบโตทั้งในด้านจิตใจและการพัฒนาความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง หากเราสามารถฝึกฝนการควบคุมความโกรธได้ด้วยสติ ไม่ปล่อยให้มันทำลายสิ่งดีๆที่เราเคยมี หรือพาเราไปสู่อารมณ์ที่เสียหาย เราจะได้เรียนรู้ถึงการปล่อยวางและการให้อภัย สิ่งเหล่านี้คือกระบวนการที่จะช่วยให้จิตใจของเราสงบลง ไม่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของอารมณ์ที่ชั่วคราว และสามารถปล่อยให้มันผ่านไปได้อย่างง่ายดาย การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้หรือการปล่อยให้คนอื่นทำร้ายเราไปเรื่อยๆ แต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการยึดติดกับความเจ็บปวด หรือความคับแค้นใจที่ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ ความโกรธที่เรามีมักเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ทันที แต่การเลือกที่จะปล่อยวางมันได้จะทำให้จิตใจของเราเป็นอิสระจากมัน และยิ่งเราฝึกฝนเรื่องนี้มากขึ้น เราจะพบว่า ความสุขสงบจะเริ่มแทรกซึมเข้ามาในชีวิตของเราอย่างค่อยเป็นค่อยไป เมื่อใดที่เราฝึกฝนการปล่อยวางและการให้อภัยอย่างแท้จริง เราจะพบว่าเราเริ่มที่จะมองโลกในแง่ดีมากขึ้น มองทุกสถานการณ์ในแง่บวก และสามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆได้ด้วยใจที่เยือกเย็นและมั่นคง ชีวิตจะไม่ถูกควบคุมด้วยความโกรธอีกต่อไป และเราจะค้นพบว่าเราเองก็เป็นผู้สร้างความสงบภายในจิตใจตัวเองได้ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบสุขนั้น ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เจอกับความยากลำบากหรือความโกรธในอนาคต แต่หมายถึงการที่เราเรียนรู้ที่จะจัดการกับอารมณ์เหล่านั้นอย่างมีสติ รู้จักปล่อยวางเมื่อถึงเวลาที่ต้องปล่อยวาง และให้อภัยเมื่อมันถึงเวลาแห่งการให้อภัย ความโกรธเป็นเหมือนไฟที่เผาผลาญตัวเอง หากเรารู้จักดับมันด้วยสติและการให้อภัย ก็จะทำให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยแสงสว่างและความสงบ คำนี้ไม่ใช่แค่การสอนให้เราหลีกเลี่ยงความโกรธ แต่คือการสอนให้เราเรียนรู้ที่จะรับมือกับมันอย่างชาญฉลาด เมื่อเรารู้จักดับไฟในใจของเราได้ เราก็สามารถปลูกต้นไม้แห่งความสุข และความสงบในชีวิตของเราได้อย่างยั่งยืน ในที่สุด ความโกรธก็จะไม่สามารถมีอำนาจเหนือชีวิตเราได้อีกต่อไป และเราจะพบว่า ตัวเราเองเป็นผู้ที่สามารถสร้างโลกที่เต็มไปด้วยความสงบ และความรักได้จากภายในตัวเราเอง